สวัสดีทุกคนนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับผม อยู่เกมนะครับผมว่าทีโอทาวนะครับ ซ่อมถนนก่อนนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครนะ อยู่ตรงเขตบริเวณสีเขียวกับ เขตพาณิชย์เลยนะครับผมยังไม่มีเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นหมู่บ้านชานเมืองเหมือนเดิม ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ผมจะทำอะไรต่อ ครับ เดี๋ยว เราต้องมาดูว่าเขาต้องการอะไร การศึกษาการอัคคีภัยเนี่ย เรายังไม่มีนะครับผม โอ้เนี่ยมาละ นี่ครับผม ก็คลินิกนะครับผม คลินิกแล้วก็ สถานีตำรวจยังไม่ได้นะครับผม แล้วตอนนี้มีคนอยู่แล้วนะครับผมฮะตรงนี้ เพราะว่าข้างในเมืองนี้เนี่ยที่มันเต็มแล้วมันไม่สามารถอยู่ได้ก็จะอยู่เขาจะย้ายไปอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราจะ ทำยังไงต่อนะผมนะเราต้องรอนะ โอเคเขาต้องการน้ำนะครับผมวิธีการเอาน้ำก็บอกนะครับ ก็คือว่า เอา อ่างเก็บน้ำในตรงนี้ฮะ หรือไม่ถ้าเอาง่ายๆก็คือจอตรงนี้แต่ว่าผมจอตรงนี้ดีกว่าผม ไม่อยากสร้างไกลนะครับผม ตอนนี้ก็รอไปยาวๆครับผม ภูมิทัศน์นะครับ ก็คือว่าจะเอาเป็นอะไรดีครับผมจะเอาเป็น มาที่ผมมาที่ สาธารณสมบัตินะครับผม กดมาที่สาธารณะนะครับผม ผมจะเอาเป็นสวนขนาดเล็กนะครับผมจะตั้งบนกลางเมืองเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ไอ้สีแดงนี่คืออะไรนะครับ อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม 1 2 3 4 5เนี่ยแบบนี้นะผมฮะ ก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะช่วยอะไรนะโอ้โหแต่ว่า สาธารณสุขเนี่ยอันนี้ได้แน่นอนอัคคีภัยได้ ภาษีกับ วอเตอร์ดิพิทอนอะไรสักอย่างนะมันไม่ได้นะครับผม มีโบสถ์นะครับแล้วก็มีมัสยิดนะ กีฬายังไม่ได้นะครับกีฬาต้องใช้ ผู้อย่างในเมืองเลยนะ อะไรวะ หิมะแน่เลย เขตพาณิชย์แล้วก็นี่ คือบางทีมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็น ว้าว อ๋อนี่ผมไปโหลดมาทุกคนเนี่ย ผมไปโหลดมา เป็นไงทุกคนผมไปโหลดมา เราสามารถโหลดได้นะครับมาตามที่เราบอกในคลิปแรก ผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไงมันใหญ่มากเลย เราต้องทำลายบริเวณตรงนี้ออกหรือไม่ก็เราก็จะไปสร้างไกลๆ เฮ้ยเดี๋ยว ว้าวอันนี้ฟรีเลยนะผมฮะ โหผมโหลดมานี่คุ้มมาก มึงต้องแบบ โอเค การสร้างนะครับประมาณใช้เวลา800วัน ในเกมนะ เดี๋ยวทำถนนเชื่อมก่อนนะผมฮะ มาที่ถนนได้นะฮะ ก็ได้นะที่ผมโหลดมาเนี่ย เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมาหาดูกันต่อกันแล้วผมฮะ Factory เนี่ยเราเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อน เมื่อกี้ผมกดตรงไหนวะ ตายละ ขนส่งมวลชนไม่ได้ โอเค ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมกดตรงไหนอะ ผมกดตรงไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หรือ อ๋อ ไม่ใช่ ตรงไหนวะ
ยืดมือสองเอ้ย ยืดมือสองข้าง
ไปดูว่าเมื่อกี้ผมไปดูก่อนว่าผมกลับเข้ามานะผมว่า นี่ผมเราต้องกดลงรางวัลนะ เพราะใช้เวลาเราสร้างนะผมว่าก็คือ20ก็คือ19ชั่วโมง ในเกมจริงในเกมนะผมว่า CN Tower นี่เราโหลดมาแล้วเนี่ย เป็นมหานครที่ เงาใช่ไหม เนี่ยอันนี้สนใจมากนะแม่ ตัวประชากรเนี่ยมัน การเข้าถึงการ คมนาคมเนี่ยมัน มันไม่เข้าถึงเลยวะ อะไรวะอันนี้คืออะไรสปิโซเลย คืออะไรวะ ไม่ได้ว่าผมไม่รู้อะ จะสวยป่ะ One World Trade Center นะผม
ฉันก็เปิด
เราค่อยสร้างแล้วกันเพราะว่าเราต้องดูภูมิทัศน์ก่อนนะ ว่าเมืองที่ผมต้องสร้างมันต้องสวยๆเลยนะ บอกเลยว่าคือว่า ชอบมันแล้วกัน ผมสามารถข้าม40วันได้ ผมจะกดแล้วไหม คือตอนนี้เนี่ยผมโฆษณาไปหลายรอบมาก ยังไม่เสร็จเลยครับผม ใช้เวลาในชีวิตจริงมากถึง9ชั่วโมง11นาที ใครมันจะเป็นเราไหว9ชั่วโมง บริหารต่อเลย คือตอนนี้เราแบบว่า ผมว่าเราต้องการแบบว่าที่แบบที่อยู่นะครับผม นี่ อันนี้ผมไม่รู้นะว่า โอ้มันไม่มีคนอยู่อ่ะ ผมว่าแล้วเราต้องใช้ โรงงานอุตสาหกรรม
กุ๊บกับฟ้ามือใส่ได้ดอกจะได้นำขอจะแม่เปิดรับฟ้ามือฟ้ามือฟ้าหัวแล้วอยากกลัวพี่จักรเลยนะ
นี่เขตอุตสาหกรรมไว้ตรงนี้ มาอยู่เลย เบียวอยู่เลย สาธารณูปโภคใช้เป็นน้ำนะผม ใช้อะไรนี่ เนี่ย นี่ฮะ เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับว่า ทางท่อระบายน้ำโอ้ ตรงนี้ไม่มีเลย นี่ เราเขาขับไฟฟ้าเราใช้ไฟฟ้านะผม
ช่วยเลือกวอลเปเปอร์
นี่แล้วก็ สาธารณูปโภคแล้วก็นี้แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์
โปรไฟล์ที่ผมว่าเอานี่ไปไหน
แล้วก็จะต่อสายไฟฟ้านะผมจากตรงนี้ นี่ ก็คือเมืองเรานะครับผมว่าชาวเมืองนี้ก็มีตึกมี tower ด้วยผม ตอนนี้น่าจะเหลือแค่เอาโครงออกครับ มันเลยใช้เวลานานมาก
ไอโค้ดใน Shopee ที่หลายคนยังไม่รู้ไปที่ไอคอนรูปรถ
เรารอเลยนะ ทุกคนครับ หอเราเสร็จแล้วนะครับผมโฆษณาเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆเยอะมาก ถนนไม่ถึงอ่ะ นี่ เนี่ย คนมันมามันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันก็สวยอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวชนชั้นเราขอดูก่อนว่า มียังไงบ้างของบ้านเรา ชนชั้นต่ำเราไม่ได้ชนชั้นต่ำ นี่ ผมไม่รู้แล้วกดตรงไหนเลย อะไรอะ แท็กซี่ยังไม่มีอะ เทยังไม่มีนะครับผม ยังไม่มีนะ เดี๋ยวจะลองโหลดอีกรอบนึงนะผมฮะ ผมตามไปก่อนว่าเพราะว่าผมเลือกนาน โหมดอะไรนะครับเป็นโหมดถนนวงเวียนนะครับผมที่ผมไปโหลดมา โอเคนะครับผมก็ไปโหลดมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นบอทประมาณนี้นะครับมาเยอะมาก นะครับอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่ามันเยอะมากเพราะว่าผมดูโฆษณาไปเยอะมากจนตอนนี้ตาลายแล้ว นะครับผมว่า ก็ดีอยู่นะ เนี่ย ผมชอบ โหลดใหม่ ซึ่งบอทเนี่ยจะไม่ขึ้นตอนแรกนะครับจะขึ้นตอนที่ว่า เราเนี่ย มาเล่นตอนหลังๆนะครับผมว่ามันจะขึ้นนะ แต่ถ้าเล่นอยู่เนี่ยมอดอาจจะไม่ขึ้นนะผม จะไป center ใหม่นะ เมืองไม่ดูเจริญเลย ใช้ทั้งหมด18วันในเกมนะครับผม ก็คือวันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เราฮะ ซึ่งถ้า คลิปนี้มีคนกดไลค์2ไลค์ ผมจะรีวิว mod ทั้งหมดที่ผมโหลดให้ดูนะครับ รีวิวเลยนะครับผม วอนโวเทแล้วก็วีคอมพิวเตอร์ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ไฟฟ้าเหลือน้อยนะครับต้อง ใช้โรงงานละ ไฟฟ้ามาที่กังหันลมนะครับผม ผมจะเอาไว้สักประมาณตรง นี้เอง นี่ครับ ชอบมากที่ผมโหลดเนี่ย ชอบมาก เมื่อผมมาดูมีชีวิตชีวาครับ มันทำไมไฟมันทำไมมันมืดลงวะ เป็นเมืองที่ เป็นหมู่บ้านชันที่จะเป็นหมู่บ้านที่มีห้าง ว้าว ว้าวมาก ผมจะสร้างอะไรกับฟ้าเรา ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ เชื่อมนี่ หนึ่งโรงงานนะผมฮะ ก็ นะครับก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็ กด subscribe ไม่จำเป็นต้องกดไลค์กด subscribe ไว้แต่ไม่จำเป็นต้องกดไลค์นะ แต่ถ้าอยากดูว่ามี mod อะไรบ้างที่ผมโหลด กดไลค์2ไลค์โอเคนะ ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว บ๊ายบายจ้า